ตะลุยตลาดสดวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาตะลุยร้านเด็ดกันที่ตลาดรังสิตและที่เด็ดแรกวันนี้ที่เราจะพาไปดูนั่นก็คือเชียงเป็ดที่ทำขึ้นเป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ถ้าใครอยากรู้ว่าเชียงเป็ดเป็นอย่างไรต้องคอยชมค่ะ และสำหรับคอทุเรียนก็พลาดไม่ได้อีกเช่นกันเพราะว่าวันนี้เรามีร้านทุเรียนที่ขายทุเรียนนอกฤดูกาลมาให้ได้ชิมกันทั้งปีแถมด้วยเคล็ดลับการปอกทุเรียนที่จะดูง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากมาให้ได้ชมกันด้วยค่ะนอกจากนั้นเรายังมีร้านสำหรับคนรักการทานขนมจีนทั้งหลายและปิดท้ายกันด้วยร้านขนมหวานที่ขนมทุกอย่างในร้านพี่คนเนี้ยอร่อยจนต้องยอมอ้วนกันเลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตะลุยตลาดสดค่ะ
ครับผม เอาละฮะเจอกันอย่างนี้เป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะทางช่อง
ค่ะ
Workpoint หมายเลขยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามค่ะ โอ้
ไปไงสอง
บริการทุกระดับจริงคุณเนี่ย
สองกล้องด้วย
ถึงที่ด้วยใช่เลยค่ะยี่สิบสามค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราเช็คอินกันอยู่ที่ตลาดรังสิตค่ะแม่
ครับผมตลาดแห่งนี้นะฮะเขาบอกว่าของขายเยอะมาก
อย่าบอกไปตลาดสดนะเพราะมันครบทุกอย่างเสื้อผงเสื้อผ้าก็มีเครื่องสำอางก็มี
จริง จริง
อาหารการกินไม่ต้องพูดถึงค่ะเพียบ
มีอันนึงที่ขึ้นชื่อมากๆคือร้านเป็ด
ค่ะ ร้านเป็ด
เขาบอกต้องไปตามหาอร่อยจริงๆ
อ๋อ อร่อยจริงๆเขาบอกวันหนึ่งขายได้สองสามร้อยตัวอ๋อ
จริงๆเออไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ
นั่นนะ
ไปเลยไหมนะ
ต้องไปดูนะ
หรือยังไงไปเลยนะ
ไปดูคุณผู้ชมแล้วจะพิสูจน์ด้วยค่ะว่าอร่อยจริงหรือเปล่ามาค่ะ
ไปครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาที่ตลาดรังสิตเนี่ยนะฮะต้องแวะมาซื้อเป็ดที่นี่พี่ส้ม
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าดังมากอร่อยมากที่สำคัญมี
หรอ จริงเหรอ
กุนเชียงเป็ด
ตอนนี้ก็เรียกเชียงเป็ดดิถ้าคุณเป็นหมูไง
ทำไมหลังๆเราเป็นคนละเอียดจังอะ
เรียกเชียงเป็ด
มีเชียงเป็ดอะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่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 
สุไบดะ
สุไบ
สุไปดาค่ะ
สุไบดะ
สุไบดะ สุไบดะ
สุไบดะนี่คือเป็นเป็นชื่อของแม่ป่ะครับ
ชื่อตัวเองค่ะ
ชื่อตัวเองนะ
อ๋อ
ต้องเรียกว่าแม่หรือมิ
นิค่ะ
ฮะ
นิแปลว่าพี่
นี่แปลว่าพี่
นี่ อ๋อไม่ยอมแก่ต้องเป็นพี่เท่านั้น
ไม่
นั่นเรียกโต๊ะดีกว่า
ใช่
แหมพี่ส้มเรียกซะคุณพี่เขาตกใจเลยนะคะเนี่ย
โต๊ะน่ะยายนะคะ
ใช่
โต๊ะใหญ่
จะไปกันใหญ่แล้ว
ต้องนี้อ่า
เออเรียกพี่แล้วกัน
เนี่ย
โอเค
น้อยกว่าคุณส้มนิดเดียวคุณส้มก็เลิศกว่า
จะเท่าหนูได้เลยถ้าไปเกาหลีกับหนู
อ๋อเหรอ ไปไหมไปไหมไปไหม
อยากไปสตังค์ไม่มี
นี่พี่ส้มเขาจะมีจัดโปรโมชั่น
ขายเป็ดสามตัวก็ได้แล้ว
ฟรี
แล้ว
อ่า
ทันทีเลย
ค่ารถเมล์ไปดอนเมือง เอารถมารับ
เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยขายเป็ด หลายปีแล้วขายมากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ปีสี่สิบนะคะ
ปีสี่ศูนย์กี่ปีนะคุณสิบเก้า
โอ้โหสิบเก้าปี
จ้ะ
ปีวันหนึ่งขายได้มากสุดกี่ตัวคะ
ก็ใหม่ๆก็สามสี่ตัว วันนี้ก็สองร้อยขึ้น
เอาเก่าๆ
โอ้โหเหรอ
โอ้โห ยอดขายของร้านสุไบดะทำเอาพิธีกรของเราถึงกับอ้าปากค้างกันไปเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวถ้ามันมีทั้งพะโล้แล้วก็เป็นเป็ดย่างราคาเท่ากันไหม
จ้ะเท่ากัน
เออ
ปกติเป็ดย่างจะแพงกว่าแต่ที่เนี่ยจะเน้นแบบง่ายๆลูกค้าไม่ต้องต่อ
เออ
นี่จะบอกว่าส่วนตัวแล้วนะเป็นคนไม่กินเป็ด
เหมือนกันเลย
เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะเราเคยเจอกลิ่นสาบแล้วเรามีความรู้สึกแอนตี้
เออ ของผมนี่ไปหาพระแล้วพระทักว่าเป็ดเนี่ยเป็นมิตรกับเมียผม
<laughs>
อ๋อเป็นกัลยาณมิตรกัน
<laughs> ผมก็เลยไม่กินเป็ด
อ่ะ จริงเหรอเออแปลกดี
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
นี่จริงๆจริงๆ
แต่หนูเนี่ยเคยเจอแบบว่าเหม็นสาบแล้วหนูก็ไม่อยากกินแค่นั้นเองค่ะ
ลองลองที่นี่ดูนะ
ที่เด็ดของร้าน ของร้านนี้เนี่ยอยู่ที่ตรงไหนคะ
จ้ะ น้ำราด
น้ำราดแน
อ่ืม โอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ยเรานึกถึงภาพบะหมี่เลยเนาะใช่เลยอ่ะ
ฝากพี่ถือไม้หน่อยครับเกรงเกรงใจมากเลยเอาฝากถือไม้หน่อย
ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ถือไม้
ได้เลยค่ะ
เกรงใจจังเลย
เออเยอะๆเลยค่ะ
อ่ะขอกินขอกินเอ่อมิตรของเมียหน่อย
ไม่ <laughs>
โอ้โห
เฮ้ย
จิ้มน้ำจิ้มก่อนเลยนิดนึง
นี่
น้ำจิ้มเขาปี๊ดมากเลยอ่ะ
ยังไม่ทันจิ้มก็อร่อยแล้วนะ
เดี๋ยว
นะ
เป็ดด้วยสำลีอ่ะ
เนอะ
นุ่มใช่ไหม
ทำไมนุ่มเงี้ย
นุ่มอร่อยไม่มีกลิ่นสาบเสิร์ฟอะไรไม่มีเลย เฮ้ยมันอร่อยมาก
โหอร่อยมากอ่ะ ละลายในปากเลยอ่ะ
อร่อยจริง
เนื้อเป็ดย่างนะคะเหมือนสำลีเลยละลายในปากเลยแต่ถ้าเป็นเป็ด เป็ดพะโล้จะมีความเหนียวอยู่ เหนียวหนึบ แล้วก็หอมแบบเครื่องพะโล้พะโล้อะไรของเขาอะแบบอยู่ในนี้หมดเลยอ่ะ
คือจะบอกว่าไอ้ตัวน้ำจิ้มของเป็ดพะโล้เนี่ยนะก็กำลังดีไม่เผ็ดเกินไป แต่ว่ามันมันกลมกล่อม
อีกอย่างนึงเขาบอกเป็นไฮไลท์ที่นี่
จ้ะ
คุณเคยกินกุนเชียงใช่ไหม
ฮะ
เขาบอกว่าที่นี่มี
คิดยังไงตอนที่ทำเชียงเป็ดเนี่ย
เชียงเป็ด
ที่บ้านเนี่ยเขาจะขายของสดด้วยเป็ดสดชิ้นส่วนเป็ดปีกขาคอเครื่องในไส้เศษอะไรเงี้ยมีหมด
อืม
เราก็เออ เอาอยากทำเชียงเป็ดน่ะเลยไปเปิดเน็ตดูรายการ
วิธีการทำ
ทำใช่แล้วเราก็มาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอะไรเงี้ย
ปรับปรุง
ก็ง่ายก็ก็คือเปลี่ยนจากเนื้อจากเอ่อไก่จากปลา
เนื้อ ไก่ มาเป็นเนื้อเป็ด อ่าอ่า
เอ่อ
เขาบอกว่าไม่ต้องทอดเลยนะคะนี่บอกว่าสามารถเวฟ
เวฟ สามสิบวิ
สามสิบวิทานได้เลย
ทานได้เลย
อย่างนี้แพ็คละกี่บาทคะ
ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
โอ้โหไม่แพงด้วยแต่พูดไปก็ไม่เห็นภาพครับคุณผู้ชมเอาเดี๋ยวทีมงานไปซื้อไมโครเวฟมาเลย
ร้อยเจ็ดสิบบาท ครึ่งกิโล
แล้วเรามาลองเวฟทานกันตรงนี้
แหมพิธีกรของเราอยากกินเชียงเป็ดมากถึงขนาดสั่งให้ทีมงานไปซื้อไมโครเวฟกันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะไม่ให้อยากกินได้ยังไงล่ะคะ เพราะเชียงเป็ดของร้านนี้กินเปล่าๆก็อร่อย เอามาทำเป็นเมนูอาหารก็เด็ดอย่าบอกใครเลยล่ะค่ะ ไหนๆเรามีเชียงเป็ดแล้วเรามาดูเมนูเด็ดของเชียงเป็ดกันสักหน่อยนะคะ จัดไปเลยค่ะสามเมนูด้วยกัน เมนูแรกก็คือข้าวคลุกกะปิ เริ่มด้วยการผัดข้าวกับกะปิ แล้วใส่จาน จากนั้นใส่เครื่องเคียงอย่างแตงกวา ถั่วฝักยาวหั่น หอมแดงซอย มะม่วงหั่นฝอย เป็ดหวาน กุ้งแห้งทอดกรอบ ไข่เจียวหั่นฝอย และที่เด็ดของเรา เชียงเป็ดค่ะ ใส่พริกสดข้างๆจานก็เป็นอันเสร็จ เมนูที่สองคือยำเชียงเป็ด วิธีก็แสนง่าย เริ่มด้วยการใส่เชียงเป็ดลงไป ตามด้วยพริกสดซอย น้ำยำสูตรเด็ดจากทางร้าน แตงกวา หอมแดง ขึ้นช่าย จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นอันเสร็จค่ะ แค่นี้ก็จะได้ยำรสเด็ดรสชาติแซ่บถึงใจแล้วล่ะค่ะ เมนูสุดท้ายผัดพริกแกงเป็ดที่ใส่เชียงเป็ดลงไปด้วย เริ่มที่ตั้งกระทะให้ร้อน จากนั้นใส่พริกแกงลงไป ตามด้วยเครื่องในไก่ เนื้อเป็ด ใบมะกรูด พริกซอย พริกไทย และใบโหระพาเพิ่มความหอม ตามด้วยนมสด จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตักใส่จานแต่งหน้าด้วยเชียงเป็ดแสนอร่อย ตัดความเผ็ดซี้ดของเครื่องแกงได้อย่างลงตัว เอาเป็นว่าถ้าใครอยากกินเป็ดอบเป็ดพะโล้โดยเฉพาะเชียงเป็ดที่หาทานยากสุดๆแบบนี้ ก็เชิญแวะมาซื้อกันได้ที่ร้านสุไบดะเลยค่ะ มาต่อกันที่ร้านของทะเลสดๆ ที่เหมือนยกทะเลไทยมาไว้ในตลาดรังสิตให้ลูกค้าได้เลือกกันอย่างจุใจ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาหมึกหอยแครงปลากระพงขาว แถมราคาเป็นกันเองสุดๆ ก็ต้องร้านนี้เลยค่ะเฮงพารวย
พี่ส้มนี่ร้านนี้เป็นอาหารทะเล
ครับผม โอ้ร้านเฮงพารวย
เอ อนี่เฮงพารวยสวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่อะไรเอ่ย
ต้อมค่ะ
ขายมานานยังครับ
นานแล้วค่ะ
อาหารทะเลขายตั้งแต่เด็กเลยป่ะ
ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่เด็กเลย
ตอนนี้ถูกหรือแพงคะตอนนี้
ตอนนี้เหรอ ก็เริ่มแพงนิดนึงค่ะใกล้ค่ะ
เริ่มแพงนิดนึงเพราะ
ใกล้เทศกาล
อ๋อเทศกาลมันเลยแพง
มันเป็นหน้าฤดูมันด้วยค่ะ
ฤดูด้วย
ช่วงนี้อะอะอะไรแพงสุด
จะปีใหม่เงี้ย
ก็เป็นปูค่ะ
โอ้
เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เป็นปู สี่ร้อยค่ะ
ฮะ
สี่ร้อย
สี่ร้อยปูมา
โลละเหรอ
ค่ะ
สี่ร้อย
แล้วกุ้งอะครับ
กุ้งก็สามร้อยห้าสิบค่ะ
หอยแมลงภู่เท่าไหร่ครับตอน
อ๋อ
เออปูเจ็ดสิบค่ะ
นี้ เจ็ดสิบโอ้ไม่ไม่สูงไม่สูง
หอยแครง
หอยแครงร้อยแปดสิบค่ะ
อันอันนี้ปลาอะไรครับพี่ต้อม
อันนี้ปลากระพงขาวค่ะค่ะ เป็นปลากระพงขาวน้ำลึกค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เท่าไหร่ฮะ
อ่าร้อยแปดสิบค่ะ
โอ้ก็ยังราคานี้อยู่นะ
เออ ก็ตัวใหญ่นะ
ค่ะ
ใช่แล้ว
โอ้โห เรียกได้ว่าแวะมาร้านนี้ร้านเดียวคุ้มและครบเลยจริงๆ กับร้านของทะเลเฮงพารวย แม่ค้าสวยของทะเลก็สดสุดๆไปเลยค่ะ เจอทั้งของคาวของสดกันไปแล้ว คราวนี้มาต่อกันที่ร้านขนมหวานที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในตลาดรังสิตกันบ้างดีกว่าค่ะ กับร้านพี่ป่านค่ะ
พี่จันจักรจัน
พี่จันพี่จันขายมานานหรือยังฮะขนมเนี่ย
ก็เกือบสิบปีแล้วค่ะ
เกือบสิบปีแล้วทำไมถึงได้มาทำขนมขาย
คงอยากให้คนได้ทานอาหารอร่อยอร่อย
อ่า
จริงป่ะพี่
พี่รู้สึกยังไงที่คนไทยปัจจุบันเนี้ย
พี่รู้สึกรำคาญไหม
มาก
มากด้วย
ก็พี่ก๊อฟเล่นย้ายไม่หนีไปหนีมาแบบเนี้ย จะไม่ให้พี่เขารำคาญได้ยังไงล่ะคะพี่ก๊อฟ
พี่จันจ๋าอันนี้อันนี้สูตรพี่จันเองเลยป่ะหรือมาจากรุ่น
จ้า
พี่
แม่
มาจากหลานหลานหลานทำ
เฮ้ย
เราขาย
ไอ้ปกติปกติเวลาสัมภาษณ์จะเป็นรุ่นรุ่นยายอะไรอย่างเงี้ยทำมา
โอ้ใช่เป็นคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่เป็นรุ่นหลานทำ
ช่วยช่วยกันช่วยช่วยกัน
อ๋อดี
แต่ร้านนี้เขาบอกว่าอย่างพวกพวกพวกเวิร์คพอยท์จะมาซื้อกินเขาบอกว่าบัวลอยอร่อย
อ๋อเหรอ
อร่อยมากแต่รู้ว่าอร่อยเราจะไม่ชิม
อ้าว
เราจะชิมของที่เราชอบ ว่าอร่อยเปล่า
อะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวทุเรียน
จัดให
นี่
้
<laughs> โอ
ข้อช้อนสามัคคีสองช้อนค่ะ
ยสุดยอด ช้อนสามัคคี
สองช้อนขอถ้วยหนึ่งใบ
คือถ้าช้อนเดียวจะไม่สามัคคีกัน
ทุเรียนต้องใช้ทุเรียนอะไรคะอร่อย
มีถ้วย
ตอนนี้ใช้หมอนทองค่ะหมอนทอง
โอ้โห ใจจริงนะกินหมอนทองบ่อยอยากกินหมอนข้างมาก
โอ้ตายคนบ้าอะไรกินหมอนข้าง
หมอนข้างต้องเป็นมนุษย์ค่ะ
พอแล้วค่ะเอ
มันฝืดคอ
อ เฮ้ยหวานน่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หวานเค็มอะไรแบบกำลังดีเลยอะ ไม่หวานแหลมไม่หวานมากอะ
อืม
อร่อย
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
ต้องยอมตัดใจมันอร่อยคุณผู้ชมแต่ว่า
อืม
<laughs> มันมีหลายร้านที่เราต้องรับผิดชอบ
แล้วอย่างอื่นนะฮะราคาเท่าไหร่
ก็มีทุกมีบัวลอยนี่ก็ยี่
นี่บัวลอยที่ขึ้นชื่อลือชาร้านนี้นี่โอ้โหคนคัก
นี่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาท
เลยอะ ฮะ
ยี่สิบนี่สามสิบก็ได้นะ
เฮ้ย
ขนมอร่อยแถมราคาไม่แพงแบบนี้เห็นทีต้องเหมาหมดซะแล้วล่ะค่ะพี่ส้ม ขอบอกเลยว่าใครที่เป็นคอขนมหวานพลาดไม่ได้กับร้านนี้ค่ะ รับรองอร่อยถูกใจจนหยุดทานไม่ได้แน่นอน กลับมาตะลุยกันต่อในช่วงที่สองและร้านที่เรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปดู นี่ต้องถูกใจสายบุญแน่นอนค่ะ เพราะเป็นร้านปลาปล่อยที่มีปลาให้เลือกปล่อยกันมากมาย ไปดูกันเลยค่ะ
นี่พี่ส้มนี่ร้านนี้เขาขายปลาเอาไปปล่อยทำบุญ
โอ้โห ร้านเจรีคนใต้ปลาปล่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจรีเปล่า
จ้ะ
เจรีจ๋า
จ้ะ
ขายปลาปล่อยถูกไหม
จ้ะ
ขายมานานยังฮะ
ไป
ขายนานแล้วค่ะ
ทำไม
แต่เราไม่รู้เลยว่าความหมายของปลาปล่อยเนี่ย
ใช่
มันมากมายหลายขนาดนับเหลือเกิน
ไม่ไม่มันเยอะได้ขนาดนี้อะ
ก็
มันตั้งเองไหมคะรู้เขามีมาจริง
มันมีในหนังสือค่ะ
เหรอ
หนูติดอยู่อย่างเดียวคืออย่างอื่นปลาสวายเดินทางปลอดภัยปลาจีนนวลจันทร์เล่งโชคลาภติดอยู่อย่างเดียวคือกบไข่ท้องเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนมันท้องอ่ะ
มันจะเป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่ ถ้าตัวใหญ่อะท้อง ถ้าตัวเล็กบางทีมันก็อาจจะไม่ท้องก็ได้แต่ถ้าตัวใหญ่อะท้องรับรองได้
แต่ว่าเราเราดูเราดูรู้ว่างั้นเถอะ
เรา ใช่ดูรู้
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ร้านนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ พี่เขายังบอกวิธีดูเพศของกบด้วย กบตัวผู้ให้เลือกตัวที่มีขนาดลำตัวเล็กลงมาหน่อย แต่ถ้าเป็นกบตัวเมียก็ต้องเลือกตัวที่ใหญ่ๆค่ะ
อ๋อและแอบอ่านนะคุณผู้ชมวันจันทร์ต้องปล่อยสิบห้าตัวอังคารแปดตัววันพุธสิบสองตัวพุธกลางคืนนะพุธกลางวันสิบเจ็ดตัวมากสุดจะเป็นวันศุกร์ของดิฉันค่ะยี่สิบเอ็ดตัว
ทำไมต้องเยอะขนาดนั้น
เขาตั้งมาในหนังสืออะ
อ๋อ
ในหนังสือพระเขาจะมีเขียนมาบอกเลย
อ๋อ
ต้องปล่อยอย่างนี้ถึงจะได้ผลว่างั้น
ว่าใช่ใช่
แล้วถ้าถ้าปล่อยน้อยกว่านี้หรือว่าปล่อยมากกว่านี้ได้ไหม
แล้วแต่ ได้ค่ะ
อย่าน้อยกว่านี้
ได้ ใช่
เอ่อจะให้ดี
ต้องปล่อย
อืม
คืออย่าน้อยกว่านี้
เกินอ่า
ใช่ผลใช่เลยเออ
ปล่อยให้เกินไว้ จากประสบการณ์นะ เคยเจอไหมใครที่แบบว่าโหเขากำลังแบบย่ำแย่มากเลยแล้วเขาซื้อไปปล่อยแล้วเขามาเล่าให้ฟังมีไหม
มาปล่อย มี
เออแม่แม่เล่าให้ฟังหน่อยสิ
บางบาง บางคนก็บอกว่าเหมือนกับว่า อันเนี้ยดวงไม่ดีเลยทำอะไรก็ไม่ราบแบบขัดขัดอะไรเงี้ยติดขัด
ติดขัดเออ
ก็เลยมาซื้อปลาไหลปลาไหลไปปล่อย
ครับ
เขาก็บอกอ่าดี
เหรอ
ใช่
การงานการเงินราบรื่นลื่น
ใช่
ทันตาเห็นเลย
ไหล
ตันตาเห็นเลยเหมือนกัน ส่วนปลาหมอก็เป็นสุขภาพแข็งแรงบางคนเขาก็ไม่สบายพวกซื้อไปให้พ่อให้แม่ปล่อยอะไรเงี้ย
อืม ครับ เออ
ก็เลยก็มีผลเหมือนกัน
เออ
เออคือของอย่างเงี้ยมันเป็นความเชื่อที่อยู่กันมาแต่โบราณโบราณแล้วเนาะ
มันใช่ อ่า
ต้องถูกต้อง
แล้วผมว่ามันก็ดีออกนะฮะมันเป็นการช่วยเหลือ
อย่างน้อยคือให้ชีวิตเขาอ่ะอ่
ใช่ใช่
อืม
า
ถ้าใครอยากปล่อยปลาแต่ไม่รู้จะหาซื้อปลาที่ไหน แวะมาร้านเจรีได้เลยค่ะ ที่นี่มีปลาให้เลือกมากมาย พร้อมคำแนะนำดีๆ แบบที่ไม่แวะมาไม่ได้แล้ว
คุณผู้ชมครับเรามาแวะร้านนี้นะฮะเพื่อที่เราจะมาดูร้านขายผักนะครับผมบอกเลยว่าร้านขายผักในเมืองไทยนะครับมีเยอะแยะมากมายทีเดียวแต่ว่าผักครับทำไม
คุณก๊อฟ คือไม่แปลกใจเลยทำไมคุณไม่มีลูกอ่ะ
ทำไมอะครับ
คุณนี่เข้าเครือข่ายท่าดีทีเหลวอะ ท่าคุณเยอะมาก
ทำไมอะมันแบบเดินเข้าหากล้องอะไรเงี้ย
ท่าดีทีเหลวไง นั่นไงได้ท่าเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
อย่าท่าเยอะ
อย่าท่าเยอะ
เบสิกพอ
ขอเบสพอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้านนี้ชื่อร้านเจ๊พรผักสดนามสกุลก็แปลกเนาะ
อ๋อเจ๊พร ไม่ใช่ผักสดคือหมายถึงว่าขายผัก
อ๋ออ๋อเหรอนึกว่านามสกุลผักสด
แม่แม่ชื่อพรเหรอ
จ้า
อ๋อ แรงมาก
ช่วงนี้ผักอะไรขายดีสุดคะ
ผักเน้นในถุงกรอกถุงมาขายดี ผักเมืองหนาว
ผักเมืองหนาวเหรอคะ
จ้า
คือคือแสดงว่าอันไหนที่
ทานตะวันต้องโอ
อันไหนที่ขายคล่องแม่จะใส่ถุงไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นไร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 
ร้อน
ผักเมืองหนาว
เย็นเย็น
เมืองหนาวจริงจับแล้วหนาวจริง
เล่นอะไรไปเรื่อยอะอะไรก็ไม่รู้อุ้ย
หนาวจริงนะ
เล่นปล่อยมุกกันถี่ขนาดนี้ สงสารแม่ค้ากันบ้างเถอะค่ะพี่ส้มพี่ก๊อฟ
สี่สิบบาทราคาบอกชัดเจนเลย
เจอราคาใช่
และสลัดคอสล่ะคะ
สลัดคอสไม่ได้บอกราคา แต่โลละร้อยสี่สิบ
เอาถุงนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
อืม
เดี๋ยวลองชั่งดูนะ
ค่ะ
ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาทอาจจะไปทำซีซ่าสลัดนะอร่อยมากเลยนะอ่า
ห้าสิบห้าบาท โอ้อร่อย พริกเท่าไหร่ครับแม่ตอนนี้
พริกไม่แพงค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
โลละร้อยห้าสิบ
โอ้โหแต่ที่บ้านหนูเรียกแพงแพง
คุยแพงอยู่
เฮ้ยบ้านเรามีต้นหอมใหญ่ๆนั่นขายด้วยเหรอ
มีค่ะต้นหอมญี่ปุ่น
เนี่ยเหรอแม่
จ้ะ
เออไปเกาหลีก็แบบนี้แหละ
อันนี้ปลูกบ้านเราปะ
ปลูกบ้านเราค่ะของ
เอ้ยเดี๋ยวนี้ปลูกบ้าน
เหรอ
เชียงใหม่ไง
เราได้แล้วโอ้เดี๋ยวนี้ปลูกได้
ที่ไหนนะ
เชียงใหม่ไง
อ๋ออ๋อครับ
เพราะเชียงใหม่มี
หนาวเออ
ก็ผักเมืองหนาวอยู่แหละจับแล้วหนาวป่ะ
ยังหนาวอยู่ไหม
อุ้ยแหมไม่น่าทักเลยอ่ะ
โลเท่าไหร่คะ
โอ้ย
อะ
โลเท่าไหร่คะ
โลละร้อยค่ะ
โอ้หนาวมากเลย
ได้
ต้นหอม
หนาวหนาวตรงราคานะ
หนาวที่ราคานี่แหละ
แหม ได้ยินราคาเราถึงกับหนาวเลยนะคะพี่ส้มพี่ก๊อฟถ้าใครต้องการซื้อผักสดๆปลอดภัยต่อสุขภาพ ก็อย่าลืมร้านเจ๊พรผักสดที่ตลาดรังสิตนะคะ เรามาฟินกันต่อกับทุเรียนลูกโตๆกับร้านนี้ดีกว่า ที่มีทุเรียนนอกฤดูให้กินกันทั้งปี กับร้านหอคำตลาดรังสิตค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อ่าผมชื่อบำรุงครับ
พี่บำรุงทำไมทุเรียนยังเยอะอยู่เลยอ่ะ
คือ มันมีขายส่งเข้ามาหาเราทั่วเลยครับ
อ๋อเหรอคือของพี่มีมีทั้งปีว่างั้นเถอะ
ครับครับที่ร้านมีขายทั้งปี
เออ ผมไม่ค่อยเจอแล้วนะแล้วตอนนี้แพงไหมฮะราคา
ตอนนี้ก็แพงกว่าปกติหน่อยกิโลหนึ่งก็ประมาณตอนนี้ทั้งเปลือกก็โลละร้อยแปดสิบบาท
โทษนะครับผมผมเห็นมันมีเป็นที่ลูกดำๆเนี่ย
ครับผม
ดำๆนี่คืออะไรอะ
ได้เนี่ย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 
เพี้ย
อย่างเงี้ยเพี้ยมันเพี้ยมันลงมัน
เพี้ย ถือว่าปกติไม่เป็นไรเพราะมันไม่ถึงในค่ะ
คือมัน และอย่างหนึ่ง
เขาไม่ได้ฉีดยา
ไม่ติดยา
อ๋อ
เหมือนผักอะมีรูมีรูมีรูแต่ก็อย่าเชื่อนะ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าสมัยใหม่เนี่ยทำไมรู้ป่ะ เขาใช้สะเก็ดไฟ
ให้มันเป็นรู
ให้เป็นรู
อันนี้ก็อาจจะเอาสีสเปรย์มาพ่น
ก็อาจจะเป็นได้
โอ้ยไปกันใหญ่แล้วคุณ
แกะไว้อย่างนี้ขีดเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ก็ตกโลละห้าร้อยโอ้โหโอ้โห
โอ้สวยอ่ะ
นี่เนื้อกำลังกินเลยโอ้โห
อุ้ย
โอ้โห บ้าบ้า
อันอันนี้ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดา
โอ้โหบ้า
มันเป็นยังไง
บ้ากัก
เวลากักแม่เอา
หนู ชอบ
เม็ดเดียวกี่บาท
กรอบนอกไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อไม่ซื้อเดี๋ยวให้ลองทานดู
อุ้ยตายแล้วเกรงใจจังเลย
นี่ กรอบนอกนุ่มในอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ
โอ้ย
อย่างนี้คือกำลังกินเลย
ใช่ไหม บางคนก็ชอบห่ามกว่านี้ คนก็นิ่มกว่า
แบบนี้เลยนี่คือกรอบกรอบ
อุ้ยแม่อันนี้เลย
ละ
นอกแล้วข้างในนิ่ม
อันนี้เลย โอ้โหคุณผู้ชมเฮ้ยมามามา มาเลยไม่เนี่ยออกมาเลยออกมาจากจอตอนนี้เลยมา
หนูถามหน่อยเป็นความรู้หน่อยซื้อเป็นลูกกับซื้ออย่างนี้อันไหนมันดีกว่ากัน
มา
อย่างนี้จะดีกว่าเพราะเราสามารถเลือกเนื้อได้แบบที่ถูกใจเราอ่ะ
อืม
แล้วราคามันไม่แพงกว่าหรอคะ
ไม่ค่ะเฉลี่ยแล้วพอกัน
อ๋อเหรอคะ
ขึ้นนิดหน่อยไม่เท่าไหร่
แม่ปัจ ปัจจุบันนี้นะคือโดยมากเขาจะไม่ให้เอานิ้วกดกัน
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยไม่เอานิ้วกดเนี่ยมันเลือกไม่เป็นเลือกยังไงอะมองด้วยสายตายังไง
ก็แตะดูได้อย่างเงี้ยไม่งั้นเราก็มอง
ดูสีได้ไหม
ผิว ได้
สีต้องประมาณยังไงฮะ
ถ้าประมาณอย่างนี้จะออกห่ามนะกรอบนอกนุ่ม
ฮะ
อ๋อห่าง
ใน
อ่า
ถ้าเกิดว่าสีมันจะเข้มลงไปหน่อยนะมันก็จะออกเนื้อพอดีที่เราทานเนี่ย
อ๋อ อย่างนี้ประมาณไหน
ถ้าอย่างนี้ก็จะออกแข็ง
แข็งไป
จ้ะ
คือถ้าขาวซีดจะแข็ง
ใช่มันก็ไม่ขาวซีดหรอกมันก็นวลๆอย่างนี้หน่อย
ถ้า ถ้าเข้ม ถ้าเข้มนิดนึงจะกำลังอร่อย
สีนวล
ใช่
อ่า
อ๋อหนูว่าอันนี้อันนี้น่าจะโอเคนะ
วันนี้เรามีเคล็ดลับการปอกทุเรียนง่ายๆมาฝากกัน ก่อนอื่นต้องใช้มีดปลายแหลมในการปอกเท่านั้น และค่อยๆเอามีดกรีดตามร่องทุเรียนให้ครบทุกร่อง และดึงออกมาเฉือนเปลือกออกให้หมด จากนั้นกรีดตรงกลางภู แล้วแหวกเอาเนื้อทุเรียนออกมา ก็เป็นอันเสร็จค่ะ
ถ้าอย่างเป็นลูกแบบนี้ต้องเลือกแบบไหนอะคะ
คือการเป็นรู้เป็นเป็นลูกเนี่ยนะครับ บางคนก็จะเลือกแบบภูเยอะๆ เพื่อจะให้เนื้อมันมาก
ค่ะ
ปริมาณเนื้อมันเยอะ
ฮะ
นะแต่บางบางบางทีเนี่ยความที่มันมีปริมาณมากเนี่ยบางทีเม็ดข้างในมันใหญ่
อ่าแล้วถ้าเราเลือกแบบเน้นความอร่อยครับ
เน้นความอร่อยก็ต้องน้อยภู
อ้าซะงั้น
อ๋อเหรอ
อ่า
ส่วนเคล็ดลับในการเลือกทุเรียนให้อร่อยก็ไม่ยากเลยค่ะ เจ้าของร้านแนะนำว่าให้เลือกซื้อลูกที่มีพลูน้อยๆ จะรสชาติดีกว่าลูกที่มีพลูเยอะๆ แหมเคล็ดลับดีๆแบบนี้ต้องรีบนำไปใช้แล้วล่ะค่ะ ถ้ามาที่ตลาดรังสิตแล้วไม่มาทานขนมจีนร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ กับร้านนี้ขนมจีนปักใต้ที่มีน้ำยาให้เลือกมากมายครบทั้งสี่ภาค รสชาติเข้มข้นถึงใจทานแล้วหยุดไม่อยู่ และที่เด็ดสุดๆเป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้านั่นก็คือ น้ำยากะทิที่รสชาติเข้มข้น เพราะใส่เนื้อปลากันอย่างไม่มีห่วงกันเลยล่ะค่ะ ต้องร้านนี้เลย ขนมจีนปักใต้
โอ้
โอ้โห
น้ำยาป่าใต้
ขนมจีน
ใช่
หลายน้ำมากอ่ะหลายน้ำมากอ่ะ
ใช่ปากใต้เข้าไปคุณเข้าไปเข้าไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมเข้าไปนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตีข้างในเลย
สวัสดีครับอันนี้ลุงสมชายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าจะไป
ลุงจ๋า มีมีกี่น้ำกี่หม้อเนี่ย
มีเหรอมี มีน้ำยา น้ำยาป่า
อ่า
น้ำยากะทิ
ครับ
ค่ะ
น้ำยาใต้
ค่ะ
เออ
น้ำยาปู
ค่ะ
เออ
เขียวหวานไก่
ครับ
ค่ะ
น้ำพริก
ครับ
ค่ะ
แกงไตปลา
ค่ะ
ครับ
น้ำเงี้ยวฮะ
โอ้โหเยอะมาก
ลำแต๊ะแต๊ะ
ทั้งหมดเลยแปด
ครบหมดเลย
ครับ
น้ำยาขอสักน้ำยาเดียวคือเขาไม่มีน้ำยา
อืม
แหมมุกเนี้ยของพี่ส้มทำเอาพี่ก๊อฟถึงกับไปไม่เป็นเลยนะคะ
วันนี้จะแนะนำเมนูจริงๆแล้วมันเด็ดทุกอย่างอะ
ฮะ
แต่ให้ให้ชิมน้ำยากะทิกรุงเทพของเรา
จริงเหรอคะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ร้อน
แหมแล้วเก๊กหน้าใหญ่เลย
หืม
เออรสชาติจัดจ้านไหมพี่
ปี๊ดเลยอ่ะเฮ้ยถือถือว่าเป็นน้ำยาภาคกลางที่จี๊ดจ๊าดมากอ่ะ
เออ
อันนี้ใต้ ใต้มันจะเผ็ดหน่อย
อ๋ออยากอยากชิมหน่อยอยากชิมหน่อย อ่าใส่ไปนิดนึงเออ
ดูสีน้ำพริกเขาดิ
อ่านี่น้ำพริกก่อนนะฮะ
เติบเลยโอ้โหน้ำนองถึงท้องตะลิ่ง
อ่านิดเดียวพออ่าแล้วก็ใส่เขียวหวานมาหน่อยนึง อ่า
เฮ้ย
อ่าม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 าอ่าผมฝากถือไม้หน่อย
อ่านี่ครับเอาช้อนได้ครับ
ขอบคุณครับ
อือ
โอ้โหนี่รสชาติเขาจัดจ้านหมดเลยนะ
อร่อยอ่ะ
คือเข้มข้นอ่ะคุณผู้ชมเข้มข้นหมดเลยอ่ะ
แล้วถ้าจะให้เผ็ดมากก็เป็นแกงไตปลาฮะอันนี้เผ็ดเผ็ดจริงๆ
โอ้น้ำพริกก็อร่อยเขียวหวานก็อร่อย อร่อยหมด อร่อยหมดจริงๆ
ใช่เลยนะก๊อฟเนาะเราก็อิ่มอิ่มนะคุณผู้ชมเราชิมมาหลายร้านเลยนะแต่เราก็กินนะเพราะมันอร่อยอ่ะฝากไว้คุณผู้ชมค่ะถ้านึกถึงขนมจีนนะคะลองนึกถึงร้านนี้นะคะร้านลุงสมชายนะคะรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
จริงยังต้องทานเลยเพราะอร่อย
ครับ
ครับผมอ่าหาไม่ยากหาไม่ยาก
อันตีว่าอร่อยจริง ในตลาดรังสิตนี่เองนะคะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เวลาหมดแล้วด้วยพี่ส้มลาไปเลยเนาะ
เสียดายค่ะคุณผู้ชมค่ะเวลาหมดนะคะแต่ว่าเจอเจอกันได้นะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเก้าโมงตรงถึงเก้าโมงครึ่งนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
เออนะฮะ
วันนี้ต้องลากันไปก่อนพี่สมชายลาก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวเจอกัน
ครับ
ผม
ใหม่เนาะขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
เรียกได้ว่าการมาตะลุยตลาดสดที่ตลาดรังสิตวันนี้คุ้มค่าจริงๆเลยนะคะ ทั้งเชียงเป็ดแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยที่ไม่ว่าจะทำเมนูไหนก็อร่อยทุกเมนู เป็ดย่างตัวโตๆของทะเลสดๆของหวานก็น่ารับประทาน แถมมีร้านขายปลาปล่อยให้สายบุญได้ซื้อไปปล่อย เพื่อเป็นสิริมงคลอีกด้วยน่าประทับใจจริงๆเลยค่ะ ครั้งหน้าเราจะไปตะลุยตลาดไหนกันต่อพลาดไม่ได้ค่ะ